ประติมากรรมลอยตัวสัตว์ป่าของไทย โดยโรงเรียนสะแกโพรงอนุสรณ์
โรงเรียนสะแกโพรงอนุสรณ์ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสี่ หมู่ สิบห้า ตำบลสะแกโพรง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ บริหารงานโดยนางสุชยา ภคโต ผู้อำนวยการโรงเรียนสะแกโพรงอนุสรณ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน จำนวนนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นอนุบาลสาม จำนวน สี่สิบ คน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน หนึ่งร้อยหก คน ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสะแกโพรงอนุสรณ์ มีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบสอง คนประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวนหนึ่งคน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวนหนึ่งคน ข้าราชการครูจำนวน สิบเจ็ด คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สาม คน
กิจกรรมที่ประสบผลสำเร็จและนำมาจัดนิทรรศการประติมากรรมลอยตัว ได้แก่ สัตว์ป่าของไทย แรงบันดาลใจของนักเรียน ครู และผู้อำนวยการโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุชยา ภักโต ผู้อำนวยการโรงเรียนสแกโพรงอนุสรณ์นะคะสำหรับแรงบันดาลใจในการจัดทำประติมากรรมลอยตัวนะคะ ก็คือ หนึ่ง ส่งเสริมพัฒนาการรอบด้านของนักเรียนนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนนั้นมีทักษะทั้งด้านวิชาการและด้านศิลปะนะคะ และข้อสองนะคะ ก็ในด้านสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะคะ ก็ทำให้กิจกรรมนี้มีชื่อเสียงนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นตัวแทนของเขตเพื่อไปแข่งระดับชาติหลายสมัยนะคะ แล้วก็สามนะคะ โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ ทำกิจกรรมเป็นทีมนะคะ สามคนก็จะทำให้นักเรียนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างนักเรียนเอง แล้วก็ระหว่างนักเรียนกับครู แล้วก็นักเรียนกับบุคลากรในโรงเรียนนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าผู้ปกครองนั้นต้องการให้นักเรียนนั้นมีทักษะ หลากหลายนะคะค่ะ
แรงบันดาลใจที่ ปั้นประติมากรรมลอยตัวเพราะอะไรรู้ไหม หลายโรงเรียน จนกว่าจะทำได้ ไม่ธรรมดา หนึ่ง ต้องใช้เวลา สองงบประมาณสามครูต้องเชี่ยวชาญ สี่นักเรียนต้องชอบ ต้องทำให้ได้ นั่นแหละ งานถึงจะ ประสบความสำเร็จ เมื่อเราสอบมัน ผลที่นี้ใช่ไหม อ่านั่นแหละ ไม่ใช่ว่าครูเก่ง จะไปซ้อมอย่างเดียวไม่ได้ ก็ต้องสอน น้องแนนเก่ง จะไปเรียนก็ไม่ได้ ก็ต้องทำ วนไปวนมา อ้าวสรุปง่ายๆ เอาฟังนะ อันนี้คือดินเหนียว ด่านเกวียน ที่ท่านพ่อสุชยาพาไปซื้อ นั่นแหละ ผมก็มาหมัก เป็นแรมปี นั่นแหละ ไม่ต้องใช้งบประมาณ อุปกรณ์ ก็ไม่ต้องซื้อนี่ไอ้ที่จ้ำๆไม่กวาด นั่นแหละนี่ไม้กวาดได้เลย ได้หมดทุกอย่าง แล้วทีนี้ การขึ้นรูปการขึ้นทรงหนึ่งฐาน สอง ขึ้นตัวช้างตัวอะไรไปหมด แล้วเราก็ค่อยมาจัดองค์ประกอบไปทั้งหมด มันถึงจะสำเร็จ แต่พูดพูดกี่ทีเนี่ย ภาษาอังกฤษได้ texture ก็คือพื้นผิว ไม่มีโรงเรียนไหนทำแบบนี้ โรงเรียนอื่นจะเงียบไปหมด สแกพง ใช้คำว่า texture ในการสอน เด็กน้อยจะได้ ศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหม นั่นแหละ แล้ว แล้วทีนี้ การปั้น จะมีคนมาถามว่าทำไมงาหักเอา ก็ช้างก็คือพระพิฆเนศใช่ไหม นั่นแหละ แล้ว งวงทำไมเป็นแบบนี้ เพราะต้องการให้มันสร้างสรรค์ไม่ใช่อยู่แบบนี้ ไม่ใช่อยู่แบบนี้ ให้มันโค้งงอไป ตวัดไปผิวไหว เหมือนเถาวัลย์ อืม แล้วภาพรวมองค์ประกอบได้แล้ว เพราะว่า ฐานเขาจะใช้แค่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าห้ามเกินสูงยี่สิบห้าไม่งั้นผิดระเบียบ ผิดกฎเกณฑ์ ผิดกฎ ถ้าเราไปแข่งเลิกเขตเลิกประเทศ
นะครับ การกล้าแสดงออกเป็นการเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว และ กล้าทำสิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ
การปั้นและสร้างสรรค์ผลงาน เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและเพลิดเพลิน
การเรียนรู้สิ่งใหม่ การสร้างสรรค์ประติมากรรม เป็นการรู้ทักษะใหม่ใหม่
การวางแผนการออกแบบกิจกรรมฝึกซ้อมประติมากรรมลอยตัวสำหรับนักเรียน ขั้นตอนการวางแผน กำหนดวัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนควรเข้าใจหลักการพื้นฐานของ ประติมากรรมลอยตัว สอง พัฒนาทักษะการสร้างสรรค์และจินตนาการ สาม ฝึกฝนทักษะการใช้มือและเครื่องมือในการปั้น สี่ เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างรูปทรงและพื้นที่การเรียนรู้ การใช้สื่อและวัสดุที่หลากหลาย ออกแบบกิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมเริ่มต้น ฝึกปั้นรูปทรงพื้นฐาน สอง กิจกรรมพัฒนา ฝึกปั้นรูปทรงที่ซับซ้อนขึ้น สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ ให้โจทย์หรือแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงาน การคิดต่อยอดผลงานในกิจกรรมที่นำมาแสดงนิทรรศการ การประยุกต์ใช้ หนึ่ง พัฒนางานประติมากรรมให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปใช้งานได้จริง สอง การสร้างสื่อการเรียนรู้ สาม ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดในงานต่างๆ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ครู ผู้อำนวยการโรงเรียน และชุมชน ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะสร้างสรรค์จินตนาการ ความคิดริเริ่ม และความสามารถในการแก้ปัญหา ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูสามารถพัฒนาวิธีการสอนที่หลากหลายและน่าสนใจ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะอย่างเต็มที่ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้อำนวยการโรงเรียน การจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของนักเรียน ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของโรงเรียนให้เป็นที่รู้จักในด้านการส่งเสริมศิลปะและนวัตกรรม ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน การจัดแสดงผลงานของนักเรียนทำให้ชุมชนได้สัมผัสกับความคิดสร้างสรรค์และความสามารถของนักเรียน ปัญหาและอุปสรรค นักเรียนอาจยังไม่เข้าใจหลักการพื้นฐานของการสร้างสรรค์ประติมากรรมอย่างเช่น การใช้สัดส่วน การสร้างสมดุล แนวทางแก้ไข ครูควรให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานของการสร้างสรรค์ประติมากรรมแก่นักเรียน โรงเรียนสะแกโพรงอนุสรณ์ขอขอบคุณครับ